หายข้องใจแบบมึนๆ เพราะเราจ่ายเองเจ็บเองจบเอง เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกาญจนบุรี ลงชี้แจงแก่ผู้ใช้และตรวจสอบกระแสไฟฟ้าไม่พบสิ่งผิดปกติ พร้อมแนะนำเจ้าของให้ลดเครื่องใช้ไฟฟ้าลง โดยเฉพาะตู้แช่เพราะหน้าร้อนจะกินกระแสไฟมากกว่าปกติ จากกรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งคือนายวิศวะ ทัพพรังสีหรือปาล์มอายุ 40 ปี เจ้าของร้านอาหารเด่นสุดๆตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี ได้โพสต์คลิปเกี่ยวกับการเจอค่าไฟแพงกว่าปกติ พร้อมกับระบุข้อความว่า โพสต์นี้เพื่อประชาชนทุกคนตรวจสอบหน่วยงานไฟฟ้าบ้านตนเอง เจอค่าไฟจาก 5,000 ขยับขึ้นมาเป็น 20,000 ถึง 25,000 บาทกว่าๆ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พบนายชัดชัย เชิดสุวรรณ รองผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกาญจนบุรีฝ่ายเทคนิคพร้อมด้วยนางพนาอ่วมเกิดรองผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกาญจนบุรี ฝ่ายบริหารและเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าอีกจำนวนหนึ่ง ได้พูดคุยกับนายวิศวะทัพพรังสีเจ้าของผู้ใช้ไฟฟ้า ได้เจรจากับทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าที่เดินทางไปชี้แจงในครั้งนี้ ถึงกรณีเจอค่าไฟฟ้ามหาโหดจากเคยเสีย 5,000 บาท แต่มาเจอเดือนกุมภาพันธ์กับเดือนมีนาคมอัตราค่าไฟฟ้าขึ้นไปถึง 20,000 ถึง 25,000 บาท จึงได้มีการโพสต์คลิปลงในโลกโซเชียลจนเป็นกระแสลุกลามจนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องเร่งลงมาตรวจสอบในทันที และจากการสอบถามรายละเอียดกับผู้ใช้ไฟฟ้าจนละเอียดแล้ว เพื่อไม่ให้เกิดข้อสงสัยทางคณะได้แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วนำอุปกรณ์ไปตรวจสอบให้แก่ผู้ใช้ไฟรายนี้อย่างละเอียดตามขั้นตอนจากมิเตอร์ไฟฟ้าไปจนถึงตู้ control ไฟฟ้าที่อยู่ภายในบ้านทั้งหมดจากการตรวจสอบไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ จากนั้นจึงได้ออกมาชี้แจงให้กับผู้ใช้ทราบได้ทราบถึงการตรวจสอบทุกขั้นตอนแล้ว ไม่พบมีสิ่งใดผิดปกติ จึงได้แนะนำให้ทางผู้ใช้ไฟฟ้า ได้ทำการลดอุปกรณ์เช่นตู้แช่จำนวน 6 ตู้ ซึ่งเป็นตู้รุ่นเก่าและตู้ชนิดนี้จะกินกระแสไฟฟ้ามากกว่าปกติ ประกอบกับในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนก็จะกินกระแสไฟมากอีกด้วย จากการชี้แจงจนผู้ใช้ไฟฟ้าเป็นที่พอใจหายข้องใจจึงเดินทางกลับโอกาสนี้นายชัดชัย เชิดสุวรรณ รองผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกาญจนบุรี ได้กล่าวกับสื่อมวลชนว่าการลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วพบว่าการใช้อุปกรณ์ที่หลากหลายจากการตรวจสอบเบื้องต้นการใช้ไฟฟ้าในช่วงฤดูร้อน อุปกรณ์ต่างๆจะใช้งานหนักกว่าปกติ และการตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้แต่ละอย่างกินกระแสไฟฟ้าค่อนข้างสูง จึงแนะนำให้ผู้ใช้ไฟลดจำนวนอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นลงไปบ้าง ให้บริการการใช้ไฟฟ้าเท่าที่จำเป็นโดยทางการไฟฟ้าได้ให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อย โดยมีทีมงานทั้งผู้บริหารเฝ้าติดตามทุกขั้นตอนในการตรวจสอบและฝากไปถึงประชาชนที่มีอุปกรณ์ที่ใช้กระแสไฟฟ้าในช่วงหน้าร้อนนี้ ให้ตรวจสอบเช่นแอร์ ตู้เย็น เพื่อการใช้งานได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ส่วนนายวิศวะ ทัพพรังสีหรือปาล์มผู้ใช้ไฟฟ้าได้กล่าวกับสื่อมวลชนด้วยอาการมึนๆว่าก็ต้องเป็นไปตามที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขาว่าอย่างน้อยทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ลงมาดูแลให้เป็นอย่างดีเราก็จะได้สบายใจว่าไม่มีการเกิดไฟรั่วหรือข้อผิดพลาดใดๆเราไม่ได้ติดใจเพราะเราจ่ายเองเจ็บเองจบเองตามกติกาสากลและสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ได้แนะนำยังเป็นประโยชน์กับเราอีกด้วยไปจนถึงกับผู้ที่ต้องใช้กระแสไฟฟ้าต้องควรปฏิบัติตัวอย่างไรในช่วงหน้าร้อนโดยเฉพาะอุปกรณ์ไฟฟ้าบางตัวควรจะดูแลอย่างไรบ้างสุดท้ายขอฝากไปยังผู้ที่ดูแลในจุดนี้ว่าให้ระลึกถึงประชาชนด้วยว่าประชาชนจะดำรงชีวิตต่อไปได้อย่างไรเพราะยุคเศรษฐกิจก็ค่อนข้างแย่มากๆอยู่แล้วตนเองเป็นตัวเล็กๆที่สะท้อนไปให้ท่านที่มีอำนาจได้เห็นบ้างแทนเสียงอีกหลายๆคนเรามีครอบครัวเรามีคนที่ต้องดูแลแล้วเมื่อมาเจอสภาพเช่นนี้เราจะอยู่ได้อย่างไรนายวิศวะ ทัพพรังสีหรือปาล์มกล่าวทิ้งท้าย
ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วเดี๋ยวจะไปช่วยบอกต่อว่าเป็นเพราะ
วันนี้เนาะที่เรามาได้ร่วมตรวจสอบในกรณีเรื่องค่ากระแสไฟฟ้า มีมูลค่าสูงเนาะ ปัจจุบันที่เราตรวจสอบเบื้องต้นหนึ่งมีการใช้กระแสไฟฟ้าที่หลากหลายและก็หลายอย่างนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นเป็นการใช้ไฟซึ่งในช่วงฤดูร้อนหน้าร้อนซึ่งจะมีผลกับค่าไฟที่ทำงานหนักอุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานหนักขึ้นมากขึ้นนะครับซึ่งจากการตรวจสอบแล้วพบว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละอย่าง มีการกินกระแสค่อนข้างสูง ซึ่งได้แนะนำให้ผู้ใช้ไฟได้ ลดจำนวนลงแล้วก็ใช้เท่าที่จำเป็นหรือดูความเหมาะสมกับโหลดการใช้งานนะครับแล้วก็การลองบริหารในการใช้กระแสไฟฟ้านะครับ ปัจจุบันนี้คือการไฟฟ้าได้เข้าตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วครับก็ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ได้นำทีมงานตั้งแต่ผู้บริหารเป็นผู้ปฏิบัติแล้วก็พนักงานช่างซึ่งเข้ามาช่วยตรวจสอบ หนึ่งตรวจสอบตั้งแต่วงจรก็คือเริ่มต้นจากที่มิเตอร์ความเที่ยงตรงของมิเตอร์2โหลดการใช้ไฟมีการรั่วไหลของกระแสหรือไม่ จากการตรวจสอบแล้วไม่พบการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้านะครับมีอุปกรณ์ป้องกัน safety ของผู้ใช้ไฟซึ่งก็ยังอยู่ในที่เกณฑ์มาตรฐาน นะครับปัจจุบันจากตรวจสอบแล้วไม่มีการกระแสรั่วไหลไม่มีผล
วันนี้เราเช็คตัดจุดเลยนะพี่นะ
ใช่ตรวจสอบให้ทุกจุดนะครับตรวจสอบให้ทั้งระบบเลย
ใช่ แล้วก็คิดค่าไฟเป็นรายชั่วโมงให้ด้วย
นะครับ แล้วก็มีการชี้แจงมีการวัดหน่วยแล้วก็มาเฉลี่ยหน่วยว่าแต่ละวันแต่ละชั่วโมง
ชั่วโมง
กินกระแสเท่าไหร่กับอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละส่วนนะครับ
ถ้าในกรณีที่เขาแก้
ก็น่าจะต้องตรวจสอบที่อุปกรณ์แล้วล่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างตู้แช่ปัจจุบันหลักๆที่ตรวจพบก็คือมีตู้แช่จำนวน6ตู้ ซึ่งตู้แช่พวกนี้จะกินกระแสค่อนข้างสูงนะครับซึ่งพวกนี้เดี๋ยวถ้านั้นเราต้องมาวิเคราะห์ที่ตู้แช่และที่อุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วเพราะเนื่องจากว่ากระแสไฟฟ้ามีการรั่วไหลไปนะ
ไปไหมครับ
ก็อยากชี้แจงว่าหนึ่ง ในการใช้กระแสไฟฟ้าช่วงหน้าร้อนนะครับ จะอุปกรณ์ไฟฟ้าจะทำงานหนักมากขึ้นนะครับ อยู่ที่อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละส่วนแต่ละอย่างอย่างแอร์หรือตู้เย็นพัดลมต่างๆนะครับ ต้องใช้อย่างประหยัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการดูแลรักษา การทำความสะอาดนะครับของเครื่องทำความเย็นของแอร์นะครับก็จะต้องมีการล้างแล้วก็เพื่อให้การประสิทธิภาพของการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าได้สูงขึ้นได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ
มีข้อ ก็โอเคครับก็เป็นไปตามที่เจ้าหน้าที่เขาว่าครับเพราะว่าอย่างน้อยนี่เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการ service ดูแลเราโอเคนะฮะด้วยการ มาเช็ค ต่างๆให้เราจะได้ว่าสบายใจด้วยว่ามันไม่มีไฟรั่วหรือไม่มี การลักใช้ไฟหรือเกิดความผิดปกติจากจุดใดอะครับถ้าถามว่าติดใจไหมทางผมเองผมไม่ติดใจครับเพราะว่าเราก็ จ่ายเองเจ็บเองจบเองอยู่แล้วนะครับตามกติกาของมาตรฐานสากลนะครับเพียงแต่ว่า สิ่งที่เจ้าหน้าที่บอกค่อนข้างมีประโยชน์ด้วยเพราะว่าจะได้เป็นการเตือน ให้กับ หลายๆคนได้ทราบด้วยว่าเรา ควรปฏิบัติตัวอย่างไรในช่วงหน้าร้อนนะครับอย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าบางตัวนี้ ควรดูแลยังไงควรใช้งานยังไงอะไรไม่จำเป็นอะไรควรตัดนะครับ ครับผม ก็ อยากเป็น ไปได้ก็อยากฝาก ถึงท่านที่ดูแลในจุดนี้นะฮะว่า ให้นึกถึงผลของประชาชนด้วยว่า ประชาชน จะสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้อย่างไรนะครับ เศรษฐกิจก็ค่อนข้างแย่แล้วผมอาจจะเป็นเสียงเล็กๆที่สะท้อนให้เห็น แทนเสียงของหลายๆคนนะฮะแต่ว่า เรามีครอบครัวครับ เรามีลูกน้อง เรามีคนที่รักเราที่เราต้องดูแลครับถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจแย่เราค้าขายไม่ได้ เจอค่าไฟเจอค่าน้ำเจอค่าภาษีที่ซ้ำเติมเราเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ยังไงฮะเราไม่รู้ว่าเราพัฒนาแล้วเราจะไปตรงไหน แล้ว อนาคตลูกหลานของเราหรือคนที่เราต้องดูแลจะเป็นยังไงฮะ ยังไงฝาก ภาครัฐหรือผู้ที่มีอำนาจช่วยดูแลเราตรงนี้ด้วยครับ